Good morning student วันนี้วัน OTC วันนี้เราจะมาดูกันว่าโปรจะเป็นยังไงกับ OTC ดูซิว่าใครจะเจ๋งกว่ากันนะในการเทรด IQ Option วันนี้ไอ้วัน OTC เนี่ยมันจะกำราบความห้าวของโปรได้ไหมกับการเทรดด้วย Bollinger Band IQ หรือโปรใครจะชนะใครจะอยู่ใครจะไปหรือยังไง OTC มันจะแน่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยในคลิปนี้ student ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งและเราไปรับชมกันเลย ฮัลโหล Good morning student แกมเลย
อยู่กับโปรคุณจะ perfect อยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บ อยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปรมีแต่เงิน มีแต่กำไร อยู่กับโปรไม่มีเป็นไร มีแต่รวย มีแต่ทอง มีสินทรัพย์วางเป็นกอง เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก
เอามาเจอกันอีกแล้วนะ ตอนนี้ EP ที่เท่าไหร่แล้วนี่จำกันได้ไหมช่วงนี้คึกนิดคึกหน่อยว่าต้องมีคลิปบ่อยๆ กันนะ student โอเคนะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดอยากจะเริ่มต้นเทรด เริ่มต้นลงทุนก็ดูได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ใช้อีเมลนะในการสมัครแล้วก็ใส่รหัสผ่านก็สามารถมีบัญชีเทรดได้แล้วนะสำหรับใครที่กดผ่านมือถือ มันจะเด้งไปที่หน้าต่างการดาวน์โหลดก่อนเราก็ไปกดติดตั้งแล้วก็ใส่อีเมลใส่รหัสผ่านเช่นเดียวกัน เราก็จะมีบัญชีเทรด เมื่อเราสมัครบัญชีเทรดเสร็จเรียบร้อยอะไรแล้วนะ อย่างแรกเลยเราจะเป็นกราฟเส้นแบบนี้ก่อนนะ วิธีการทำงานหรือการทำกำไรของมันเนี่ยเราดูยังไงนะ อย่างแรกเลยเนี่ยจุดสีเขียวเนี่ยคือกราฟที่กำลังวิ่งปัจจุบันตอนนี้เป็นกราฟเส้นอยู่ ให้เราคาดการณ์ว่าภายใน 1 นาทีเนี่ยกราฟวิ่งไปชนเส้นสีแดงตรงนี้เปรียบเสมือนกับเส้นชัย ให้เราคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นหรือจะลง ถ้าเราคาดการณ์ว่ากราฟจะลงเราก็กดปุ่มสีแดงตรงนี้ แต่ถ้าคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นเราก็กดปุ่มสีเขียวตรงนี้เนี่ยกราฟก็จะวิ่งไปวิ่งมา ตอนนี้ยังไม่มีการออกออเดอร์ ถ้าเราวิเคราะห์แล้วเอ้ยกราฟจะลง เราก็กดปุ่มลงแบบนี้ เมื่อเรากดลงแล้วเนี่ยไอ้เส้นสีแดงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นแนวนอน จนกราฟวิ่งไปชนเส้นแนวตั้งสีแดงอันนี้ แล้วไอ้จุดสีเขียวเนี่ยยังอยู่ต่ำกว่าไอ้เส้นสีแดงจุดที่เราเข้าออเดอร์ เราก็จะได้กำไร แต่ถ้ากราฟวิ่งไปอีกทางหนึ่งเราก็จะเสียเงินที่เราลงไปนั่นเอง แบบนี้ถือว่าเราวิเคราะห์ถูกเพราะว่าจุดที่เราเข้าออเดอร์คือวันนี้นะไอ้ตุ่มสีแดงๆตรงนี้นะจนกราฟวิ่งมาชนเส้นสีแดงแนวตั้งตรงนี้ จุดตำแหน่งอยู่ต่ำกว่าจุดที่เราเข้าเราก็จะได้กำไร ส่วนวิธีการคิดกำไรของเราก็คือดูตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่คือตอนนี้ตลาดจ่าย 88% เท่ากับว่าถ้าเราวิเคราะห์ถูกเนี่ยเราลงไป100เหรียญเราก็จะได้ 88 เหรียญแต่ถ้าเราวิเคราะห์ผิดไปผิดทางจนชนเส้นแล้วกราฟอยู่เหนือจุดที่เราเข้าเราก็จะเสียเงินที่เราลงไปคือ100เหรียญอันนี้คือวิธีการได้เปอร์เซ็นต์ของมันนะส่วนพอร์ตของเราเนี่ยหลักๆเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีอยู่2พอร์ตนะจะมีบัญชีสีเขียวกับบัญชีสีส้ม ถ้าเป็นสีส้มแบบนี้เขาเรียกบัญชีฝึกหัดหรือบัญชี demo สีเขียวก็จะเป็นบัญชีจริงคือเงินจริงๆเราสามารถ ฝากเงินหรือเติมเงินเข้าไปได้นะครับผ่านธนาคารไทยตรงนี้นะถ้าแบบช่องทางง่ายๆเลยกดผ่าน QR code แล้วก็สแกนเนาะถ้ากดในมือถือก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปสแกนในแอปธนาคารที่เราไว้นี่นะเนี่ยเลือกตัวเลือกที่มี QR อยู่ข้างหลังเราก็จะสามารถเติมผ่านง่ายๆนะครับสำหรับใครที่เป็นการเติมผ่านครั้งแรกมันจะมีช่องให้เลือกสกุลเงินอยู่ด้านหลังนะมันจะมีทั้ง US ดอลลาร์ยูโรแล้วก็ไทยบาทด้วยถ้าเราเลือกสกุลเงินไหนแล้วก็จะใช้สกุลเงินนั้นตลอดไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็ต้องไปนี่แหละปิดบัญชีแล้วเปิดใหม่โอเคนะพอเรารู้วิธีการทำงานแล้วเนี่ยในคลิปนี้โปรก็จะเทรดด้วยกราฟแท่งเทียนเนาะตอนนี้ยังเป็นกราฟเส้นอยู่มือใหม่ยังไม่รู้ก็ให้มาที่ประเภทของกราฟตรงนี้นะแล้วก็ไปที่แท่งเทียนเราก็จะได้ตัวแท่งเทียนมาแล้วแท่งเทียนที่โปรเทรดในคลิปนี้ก็จะเป็นแท่ง1นาทีเราก็จะได้แท่ง1นาทีนะครับผมใครที่ขนาดอัตโนมัติตรงนี้อยู่ก็ติ๊กออกไปด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาการเราซูมเข้าซูมออกเนี่ยกราฟมันจะไม่เปลี่ยนถ้าเรายังมีติ๊กอยู่เนี่ยกราฟมันจะเปลี่ยนเป็นแท่งตามที่เราย่อขนาดหรือว่าขยายกราฟแท่งเทียนเนาะต่อมาตัว indicator ที่ใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นตัว Bollinger Band นะครับหรือตัว BB นั่นเองให้เรามาที่ตัวชี้วัดแล้วก็มาที่ยอดนิยมแล้วก็มาอันที่5เมื่อเรากดเสร็จแล้วเรียบร้อยมาตรงนี้มันจะขึ้นหน้าต่างการตั้งค่าให้เราตั้งค่า 20 ตรงนี้ 2 ส่วนสีการแสดงผลถ้าจะเอาตามโปรเลยนะโปรใช้สีส้มตรงนี้เป็นสีส้มสีส้มแล้วก็ตรงนี้เป็นสี เทาๆหน่อยแล้วก็จางๆหน่อยตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เข้มๆนิดนึงถ้าจะเอาแบบตามโปรเลยนะเมื่อเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็กดสมัครใช้งานปั๊บเราก็จะได้ตัว Bollinger Band มาแล้วนะครับส่วนในมือถือก็ไปดูในคลิปวิธีตั้งค่าก็ไปดูในคลิปสอนสำหรับมือถือนะโปรเคยทำคลิปไว้ให้แล้วเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นส่วนวิธีการเข้าออเดอร์วิธีการเข้าอะไรในสอนแบบพื้นฐานเลยก็ไปดูในคลิปได้นะโปรทำคลิปไว้ทั้ง2คลิปเลยทั้งแบบมือถือกับ PC แล้วก็เข้าไปดูก่อนได้นะก่อนที่เราจะไปรับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะส่วนใครที่อยากจะเรียนรู้กับโปรนะก็นี่เลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะสามารถสอบถามกันได้ตลอดเวลานะสแกน QR code มาสอบถามได้เลยที่ LINE แอดนะ probear นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา student ไป
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
โอเควันนี้มีทุนอยู่100เหรียญนะแหมอากาศดีแจ่มใสวัน OTC student เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กำไรหรือไม่หรือว่าจะโดน OTC ตบยับ <laughs> เรามาดูกันไม้ละ50เหรียญเช่นเดิมมาเฮ้ยทะลุเฮ้ยแท่งเขียวทะลุแล้วไอ้ยา <laughs> แท่งเขียวทะลุแต่ติดแนวไอ้ยาติดแนวต้านติดแนวโดจิตรงนี้ เอาไงดีวะเฮ้ยแรงซื้อนี่แท่งนี้ทะลุแล้วแท่งนี้ราคาทะลุแล้วโอเคเดี๋ยวรอลงมาที่เส้น BB ก่อนโอเค กดขึ้นนี่โอเค นี่ตรงนี้มีเส้นกริดด้วย student เทาๆจางๆนั่นน่ะเฮ้ยเทาๆจางๆเหมือนกับรักสองเราอะไรแบบนี้ขึ้นไปขึ้นไป อายา นี่มันต้องได้ดั่งใจแบบนี้แหมมาถึงก็เจอเลยไม่ได้หาอะไรเลยนี่โอ้โหเปิดคู่เงินยังไม่ทันไรเลยโหเจอออเดอร์อีกแกเอามาลุ้นระทึก มาลุ้นระทึกกันหน่อยลุ้นระทึกกันหน่อย OTC มันจะแค่ไหนกันเชียว ไม่ยากหรอกสำหรับ BB อ่ะ นี่ไงไม่ยากหรอกสำหรับ Bollinger Band เนี่ย Bollinger Band Bollinger Band ทะลุไปแล้วชนะนี่สวยงามดั่งผ้าพัดไว้เนียนกริบ student นะในออเดอร์นี้ก็ราคาเนี่ยไอ้แท่งสีเขียวเนี่ยทะลุแนวต้านของเส้น BB ขึ้นไปปุ๊บเรามาไม่ทันไอ้แท่งถัดมานะไอ้แท่งเขียวถัดมาแต่ก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยดูจากไส้ข้างล่างเคยลงมาที่เส้น BB แล้วก็โดนแรงซื้อที่เข้ามาในตลาดเนี่ยดันกลับขึ้นไปแล้วพอราคาเนี่ยมันดันกลับขึ้นไปไอ้แท่งเขียวเนี่ยดูจากเนื้อแท่งเทียนเนี่ยเขาขึ้นมาปิดอยู่เหนือไส้ไอ้แนวต้าน doji ตรงนี้ที่ว่าส่งกราฟลงก็แสดงว่าราคาเขาก็ยังทะลุแนวตรงนี้ไปได้แล้วก็แนวถัดไปก็จะเป็นแนวข้างบนและที่เป็นแดงใหญ่ๆอันเนี้ยเป็นแนวขวางอยู่โปมองแล้วว่ามันมีระยะทางอยู่ที่ให้ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปได้อยู่แต่อันเนี้ยพอเรารู้ว่ามันมีแนวต้านอยู่ด้านบนเนี่ยเราก็ต้องได้ราคาดีๆในของเราก็คือต้องรอให้ราคาเนี่ยย่อกลับลงมาเข้ามาในเส้น BB ถึงจะเข้าออเดอร์ราคาตำแหน่งออเดอร์ของเราต้องอยู่ในตัว BB นะพอราคากลับลงมาเราก็เลยเข้าออเดอร์ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้มีเส้น grid ด้วยเป็นยืนยันให้เราเราก็เลยเข้าออเดอร์แล้วก็ชนะในออเดอร์นี้นะเป็นราคาทะลุกรอบ BB กดขึ้น student ได้มา 43.50 เหรียญเปิดมายังไม่ถึงกี่นาทีเลย student ได้แล้วมาแล้วโอ้โหของดีของแจมนี่จะกดลง เดี๋ยวถ้าขึ้นมาถึงแนวนะกดลงจริงๆลงมาเอ้ยไม่ใช่ขึ้นมานี่กดรอแล้วกดรอแล้วพร้อมลั่นไกพร้อมลั่นไกขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนแหม่หมดเวลา student แหม IQ เมืองเอ้ยเกือบโดนอีกแล้วดีนะระฆังมันสั่นหมดยกซะก่อนเป้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่นั้นแหละโปเข้าอีกแหละแหมจังหวะมาก็ต้องกดเปล่าเดี๋ยวเปิดคู่เงินก่อนแหมมัวคุยว่ะตอนนี้แท่งนี้อุ้ยหลุดแนวหลุดแนวไอ้แท่งนี้ยังไม่หลุดแท่งนี้กำลังขึ้นโอ้ยไปเรื่อยๆโอ้ยแท่งนี้เป็นเทรนขาขึ้นไอ้ย่า เดี๋ยวเป็นเทรนขาขึ้นนะปั๊บตรงนี้ชนอยู่อุ้ยตรงนี้เป็นไงเอาได้ไหมตรงนี้เฮ้ยไม่ได้นะในตรงเนี้ยบอกเวลายังไม่นี่จะเล่นเดี๋ยวก่อนร้อยเปิดแท่งใหม่ก่อนเวลามันยังไม่ได้นะนี่ทะลุแล้วอันนี้ทะลุแล้วเอาไงดีนี่ก็ทะลุเฮ้ยอันนี้ทะลุ student นี่ทะลุราคาทะลุโอ้ยกดก่อนกดก่อนเอ้ยลงมาลงมาโอเคกดขึ้นก่อนกดขึ้นก่อนใช้เมาส์วัดองศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์ไปเมื่อกี้นิดนึงเห็นแล้วว่ามันทะลุแล้วแต่เดี๋ยวค่อยอธิบายลุ้นก่อนนะ student ตาม step เราต้องลุ้นก่อนราคาทะลุราคาทะลุทะลุกรอบแล้วก็กดขึ้นอะไรแบบเนี้ยง่ายๆ student รออย่างเดียวนี้เงื่อนไขเนี่ยรอถ้ารอเป็นเราก็จะเห็นตังค์นะ ขึ้นขึ้นขึ้นไปโอเค student แต่เพื่อเป็นพิธีก็ต้องลุ้นระทึก ราคาขึ้นไปแล้วโอ้ย OTC ทำได้แค่นี้เองเหรอโอ้โห OTC ทำโปรได้แค่นี้ฮะ อยากจะวัดจริงๆเลยเชียวโอ้ ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะโอ้โห student อ๋อ ชนะใสๆโอ้ยใสว่ากระจกกับออเดอร์โปร student ชนะขนาดเนี้ยนี่ student มาออเดอร์นี้นะก็ไม่มีแนวอ้างอิงอะไรมากเลยเพราะว่าตอนเนี้ยดูจากแท่งเทียนเนี่ยตอนเนี้ยราคาเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นไอ้เส้นตรงกลางเนี่ยโปรไม่ได้สอนนะในคลิป BB เนี่ยคือเส้นตรงกลางเนี่ยเอาไว้ดูเทรนนะเป็นเส้นแบ่งเทรนก็คือถ้าแท่งเทียนเนี่ยอยู่ด้านบนเส้นตรงกลางเนี่ยก็แสดงว่ากราฟตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นแต่ถ้าแท่งเทียนอยู่ใต้ไอ้เส้นตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเทรนขาลงพอเราดูจากเส้นแบ่งเทรนแล้วเนี่ยดูเลยแท่งเทียนเนี่ยอยู่เหนือเส้นตรงกลางก็แสดงว่ากราฟเป็นเทรนขาขึ้นแรงซื้อเนี่ยมีเยอะในตลาดตอนนี้เราก็ต้องหาจังหวะในการกดขึ้นนะทีนี้เราก็ต้องมาดูที่ตัวแท่งเทียนว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็แท่งเทียนเนี่ยไอ้แท่งเขียวเนี่ยมันทะลุตัว BB ออกมาพอทะลุออกมาเนี่ยให้สังเกตตัวเนื้อแท่งเทียนว่าเขาพ้นแนวต้านย่อยตรงนี้ไปแล้วแล้วตัวเนื้อแท่งเทียนเนี่ยก็เปิดอยู่เหนือเส้น BB ไอตัวแท่งออเดอร์ของเรานะอันนี้เราก็ใช้ trick เดียวกับออเดอร์ที่แล้วคือรอให้ราคาเนี่ยย่อกลับลงมาหาตัวเส้น BB เราถึงจะกดขึ้นถึงจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดในการเข้าออเดอร์เป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยนั่นเอง student นั่นก็คือเหตุผลในการเข้าออเดอร์นี้ student เอ๋ยก็คือหลุดกรอบ BB เหมือนเดิมเช่นเคยกดขึ้น student ได้มาอีก 43.50 เหรียญในวันนี้ OTC student แหมบอกเลยเฉียบเลย student ตรงนี้ทะลุอีกแล้วนี่ <laughs> เฮ้ยจะเข้าอย่างเดียวเลยโอ้มีแนวรับมีแนวรับอยู่ไม่ได้ student ไม่ได้ก็น่าจะเท่านี้ student ได้2ไม้ติดก็ปิดไฟนอนตาม step ของเรานะเราเริ่มที่ทุน100เหรียญจบงานที่87เหรียญได้แล้ว87เหรียญก็กำไรตีเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ 3,000 บาท student นะคูณ37โอ้โหหวานเจี๊ยบ student พอแล้วปิดไฟนอนแค่นี้อย่าไปอยู่กันนานๆตาม step ของเราได้กำไรแล้วก็ชิ่งปิดไฟนอนนะก่อนที่เราจะจากกันไปนะก็ใครที่ดูคลิปแล้วอยากจะเริ่มต้นเทรดก็ไปดูคลิปในช่องได้เลยนะ student และพอดูแล้วยังไม่มีบัญชีเทรดดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปใช้แค่อีเมลแล้วก็สามารถมีบัญชีเทรดได้แล้วนะสำหรับใครที่กดผ่านมือถือมันจะเด้งไปที่หน้าต่างการดาวน์โหลดก่อนแล้วก็ไปกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน iq option มาติดตั้งไว้ในเครื่องแล้วก็ใส่รหัสผ่านใส่อีเมลเราก็จะมีบัญชีเทรดเหมือนกันนะ student นะอายุต้องมากกว่า18ปีขึ้นไปนะถึงจะเปิดบัญชีเทรดได้ก่อนที่จะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ student แล้วถ้าใครอยากจะเรียนรู้กับโปรนี่เลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้เพียงแค่สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนั่นแหละนะก็สอบถามกันได้เลยเปิดรับอยู่ตลอดเวลาก็สำหรับวันนี้น่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้ student มาไวไปไวสไตล์ OTC ปิดไฟนอน Please stand up. Thank you student. See you again next time. ขอให้โชคดีราตรีสวัสดิ์ student แล้วเจอกันใหม่
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.